โอกาสสวัสดีครับพี่น้องผู้ติดตามช่อง MK ชาแนล ครับสวัสดี พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายครับกับวันที่ 22 มกราคม 2564 ครับ คือเก่าคือเดิมครับมื้อนี้มาเล่นบ้านห้อยว่อนครับ เพิ่นได้ควายมาใหม่กันเลยมาเล่นน้ำเพิ่นได้ครับมื้อนี้ สวัสดีครับนายห้อย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคือว่าเด็กควายมาตัวงามเตะเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อควายงามเพิ่นนี่ครับ ควายแม่นี่ครับนี่ แม่นี่สูงเท่าไหร่ก่อนฮะ
134ครับ
134นะครับนี่ครับ ควายตัวดีๆนะครับนี่ ตัวใหญ่ตัวหนาดีนะครับนี่ขวัญก็ดีนะครับควาย หางก็ดีนะครับนี่ นี่ครับ ควายมีลูกมาแล้วจักตัวฮะควายตัวนี้
ตัวเดียว
มีลูกมาแล้วตัวหนึ่งนะครับเด้อหน้าตาดีนะครับเปิดไว้ในราคาเท่าไหร่ครับ
72
เปิดไว้ในราคา72,000นะครับสูง134เด้อพี่น้องเด้อ ควายใหญ่ควายยาวดีนะครับผลเล็บก็ดีนะครับเด้อพี่น้องผู้ใดสนใจอยากได้ควายแม่บอกแม่พันธุ์นะครับ เอาไป เป็นแม่บอกแม่พันธุ์นะครับ ติดต่อมาได้นะครับเด้อมีควายจักตัวเมื่อนี่
3ครับ
มี3ตัวนะครับเดี๋ยว เบอร์โทรจะให้เธอเดียวนะครับเด้อพี่น้องครับเดี๋ยวเพิ่นสิพาเบิ่งอีกตัวนี้72นะครับเด้อ72,000ตัวที่แรกตัวที่หนึ่งนะครับ เอาครับอีกตัวที่สองนะครับ นี่ตะควายแม่งามๆตัวนี้ไหม ตัวนี้สูงเท่าไหร่ครับนี่
130ครับ
130บวกอยู่ด้วยครับนี่ นี่ครับ นี่ครับตัวดีตัวยาวตัวใหญ่ดีนะครับนี่ควาย เหมาะสำหรับเป็นแม่พันธุ์เลยครับตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิด65ครับตัวนี้
เปิด65นะครับ ตัวนี้เปิด65,000นะครับเด้อ ควายแม่นี่ครับนี่มันอยากเฟี้ยงมันเห็นเฟี้ยงเลยครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ้งเล็บ เบิ้งเล็บเบิ้งหางนะครับผลหางดีท้ายดีนะครับนี่ นี่ครับ ราคา65,000นะครับเด้อพี่น้องท่านใดสนใจอยากได้ ไปเลี้ยงนะครับราคานี่ต่อรองได้เนาะ
ได้ครับ
ได้ทุกตัวนะครับเด้อใครอยากได้ เนี่ยครับเอา พี่น้องผู้ใดสนใจจังคอยติดต่อมาได้ครับเดี๋ยวสิ ฝากเบอร์โทรไว้นะครับวันนี้เพิ่นสิฝากเบอร์โทรไว้ ตัวสุดท้ายนะครับตัวที่สามครับนี่ของแท้ครับนี่ร้อยเท่าไหร่ตัวนี้ครับ
134บวกนะครับ 34
ฮะ 134นะครับตัวนี้แห้ง ชัดเจนนี้นะครับนี่เอาขึ้นมาพี่กันนะครับนี่ มันต่ำพดนะครับ นี่ครับเชื่องเชื่องเด้อพี่น้องเด้อ เชื่องเชื่องครับ นี่ครับ ไว้แม่บอกแม่พันธุ์นะครับตัวดีเลี่ยมดีนะครับตัวนี้ เดี๋ยวพาเบิ้ง เลี่ยมเบิ้งไล่กันครับ นี่ครับ ควายท้องว่างเนาะ
ครับ
บ่ท่านผสมจักโตแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
แม่นนะครับนี่เปิดไว้ในราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้72กันครับ
72นะครับควายแม่นี่เปิดไว้ในราคา72,000นะครับ มีเบอร์โทรติดต่อบ่ครับบัดนี้
082
082
868
868
5528
5528นะครับ 0828685528นะครับ
ห้อยแป้งครับ
ห้อยแบงค์นะครับ ลูก
ครับ
ห้อยว่อนนะครับนี่ นี่ครับเมื่อนี้ปล่อยลูกมาขายนะครับเมื่อนี้พ่อว่าขายเมื่อนี้ นี่ครับนี่ ตัวดีเลี่ยมดีนะครับ พี่น้องเด้อ เอาพี่น้องท่านใดสนใจ หรือว่าอยากมาเบิ่งได้เบิ่งอยู่บ้านใดครับ
บ้านโขงกุดหวายครับ
บ้านโค้งกุดไว้ตำบลเกิ้ง
อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม
อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับเด้อเอาฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่อง MK ชาแนลนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้กะ บ่มีอย่างไรครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ